เหลือหนาวหมด
เจเปลี่ยนหัวเจจี้เซอร์รถหนึ่งไอ้จ่าสุ่ม พี่กูปากขี่
เลียด
เออหัวเจนเจน ก็เอ่อก็ตู้ซับอ่ะ
เบอร์
ก็พี่ก็ไฟชายไม่ได้ผมหลังบัวหัวเจน
เวจู
ฮะ
ไม่ฟังเลย
อ่าการไฟชายนี่จี้บัวหัวเจนด้วยจู
อยู่เด่น
อ่า ไอ้หัวเจนจูมันเบื่อไป เนี่ยช่วงไอ้จ่าเจียง สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านครับสวัสดีทุกๆกำลังใจครับ ก็ ผลไม้มาแล้วนะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญมากๆครับ ทั้งหมดยี่สิบถุงครับแต่ให้น้องไปเอามาสิบถุงก่อนนะครับ สิบถุงก่อนเพราะว่ารถ ขนมาไม่ได้ซาเล้งอยู่บ้านควานเขียวอีกสิบถุง ให้แม่ช้าง ซากุระได้กินก่อนเพื่อจะได้เป็นน้ำนมให้กับ น้องทุนหัวครับ
ออก
<laughs>
นะ
น้องทุนหัว
ให้กี่เดือนน้องคุณ
เอาเรียกเอาน้องทุนหัวก่อนครับ
น้องตุนหัว
<laughs>
รักจังเลย
อืม นี่ครับไฟก็ สว่างคันนี้ครับ
มันแก้ว
อืม
นะ ไหน
นี่เรา จะไม่ช่วยไม่เปลี่ยน
ขนาดเด็ก
ไปเปลี่ยนไปเอากล้วยมาอีก อืมจะให้น้องได้กินครับ
เอ๊ะทำไม ฉันที่ดุงนะ ไม่ได้ฉันที่ มาบนเนดุง
ในอุตสาหจะเปิดเด้อไป
มาบนเนกระดุงฉัน โอ้ย
เปิดหน้าเปิดพอปิดเด้อ
อันไหนที่ เพราะว่านะ เอาเรื่องป่วยเรื่องป่วยเรื่อง
ขอบคุณนะครับ ใจเย็นครับ ตอนนี้กำลังล้างอยู่ครับ
แล้วเปิดได้เจ็ดเด้อ เด้อก็
แล้ว
เด้อเล่าไปในเกล
ดูเจ๊ เอ๊ะเดี๋ยวกูไม่รู้
อืม ลาว ช่วงเวลาว่างก็ลาวโดจับเนอะ ลาวโดกะละมังกะละมังละดงเล่ยง อืม มัน มาแล้วครับควานเกียวก็บอกว่าถ้าช่วงเวลาว่างก็ให้ล้างไว้ครับ อาจจะได้แห้ง อืม
ว่าคนเดียวบ่
มันครับ
แอะแอะบ่บื้นบ่ก็หน่อย น้องตูนหัว
น้องทุนหัว
น้องตูนหัว
อืม ตอนนี้ได้ชื่อน้องอย่างยังไม่เป็นทางการครับน้องทุนหัวครับ
เออ
จะเรียกแบบน่ารักหน่อยเดี๋ยว
ยังเคยตั้งเนาะ
ยังไม่ตั้งเป็นทางการครับ เอาน้องทุนหัวก่อนครับ น้องทุนหัวครับ อืม ไฟครับขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญครับสำหรับไฟครับ นี่ครับโอ้โห ก็ตีหอเจน อืมเอา อืม อืม แล้วกล้าจูเลย เจ้าหนูน้อย อ๋อ ยังไม่นอนตั้งแต่คลอดครับยังไม่ได้นอนนะครับ น้องยังไม่ได้นอนนะครับ
ดิ่งว่าก็ดิ่งว่า
กินนมอีกแล้ว <laughs> เจ้าตัวกินนมอีกแล้วเจ้าทุนหัว กินนมอีกแล้วเจ้าทุนหัว กินนมเก่งครับ
เพราะอะไรเพราะกันนี่ เกี่ยวมานับเราก็เรา ทำเราคนเดียว
เออ หนึ่ง จะต่อเอลคีเราจูเอสปอตไลท์จะตั้งมันในบน ไอต่อเราบุญนี่เนาะ
ร้อย
เพราะว่าไอจูบนในมือรถ เรือบน
ไปนะพี่เฮ้ย
เออ ในในบนกันล่องนี่ เดี๋ยวจะเอาสปอตไลท์ไฟครับเอามาอยู่ตรงต้นต้นไม้ครับจะได้ ว่าอยู่ตรงนี้มันมีสองสองเครื่องครับเนี่ยครับ มีสองเครื่องครับ อยากให้น้องอาศัยตรงนี้นะครับเพื่อให้เพิ่มแสงสว่างให้กับน้อง ครับ
มอนาบลักหลังนาบัง
เออเออ นี่ครับ โอเค เออ นี่ครับก็มัน ย้ายได้ครับ ไหน เออ โอเคยังไงก็ช้างเอาไม่ถึงเยี่ยมมากนี่โอเค โอเค ขอบคุณครับพี่อินโอ้โหถูกที่ถูกเวลาครับ ไฟนี้ย้ายได้ครับเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ครับโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ครับ อืม
อยู่ทางไหนวะวะ
ฮะ
อยู่ทางไหนสิ
นั่นเองเฮ้ยขึ้นแล้ว ถูกแล้ว ตอนนี้ต้องเน้นแสงสว่างให้กับ
จุดหลังปุ๊บ
แม่นบอก อ่าน้องบิ๊ก
ไอ้ตัดสิ
ตะเออ
ให้มันกินเลย
เออเอามากินเลย เอามากินเลย กินฝั่งไหน
นั่งเยอะไหม
เยอะมากินฝั่งนี้เร็ว
ฮะ
อืมเดี๋ยวน้อง มากินผลไม้แล้วเจ้าหนูน้อย
เยอะเยอะ
ซากุระเร็วเร็วหรือเจ้าหนูน้อยทุนหัวมาเร็ว เอ๊ตามแม่มาเจ้าหนูน้อย เออเยอะเยอะเยอะดูจะตามแม่มาไหมครับตัวเล็ก โอ้แม่ยังเป็นห่วงกลัวน้องไม่ตามมาครับโอ้ดูเดินตามครับ เห็นไหมแม่หนูอยู่ไหนนี่กินเลยครับ เออผลไม้ครับ ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะครับขอบคุณพี่อินนะครับ กับมันแก้วครับ ขอบคุณนะครับอืม ชื่อน่ารักน้องทุนหัว มาแล้วครับ ใครแกจะไปกลับโยนหญ้าเนาะครับก็จะไปโยนหญ้าน้องเมย์ครับคุณป้าอรไทยขอบคุณนะครับ สร้างบ้านให้น้องอะไรแจ้งด้วยนะคะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับ
เนี่ย
ยังครับยังไม่ได้นอนได้หลับแน่นอนครับควานเขียวนะครับขอบคุณนะครับ
เยอะ
น้องบิ๊กมีไฟฉายคาดหัวไหม ไม่มีเหรอเพราะว่าเดี๋ยวจะมีแม่แม่ เอฟ ซี ได้ส่งมาไว้ให้ใช้ ยามตอนมืดไม่มีครับพี่อินเอ้ยพี่กิ่งครับ จ่ายฟาดพาดหัวครับขอบคุณนะครับไม่มีนะครับ เอ็นดูน้องทุนหัว <laughs> มาทางนี้น้องทุนหัวนี่แม่กินผลไม้อยู่ฝั่งนี้เนี่ย นี่ นี่ แม่ก็จะเป็นห่วงครับ มานี้มานี้มานี้เร็วมานี้เร็ว แม่กำลังกินอาหารอร่อยเลย เยอะๆมานี้เร็วเร็วเร็วเจ้าทุนหัว เยอะเยอะเยอะ
แต่ทันเวลาก่อนบิ๊ก ไอ้ลองตาก่อนเวลาที่
นี่ เออไอ้จอยไปไปไอ้ เอาไปให้ใกล้ๆน้องอืม อืม อืม กินเลยครับกินเลยครับแม่พัง แม่สังกุระจะได้มีน้ำนมให้ลูกครับ อืม อืม กินดีครับกินเก่งครับ เออเป็นมันครับ อืม กล้วยไม่ค่อยชอบแล้วทีนี้ครับจะคายกล้วยออกเลย อ๋อจะชอบมันนะครับ <laughs> อ่า อืมขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามขอบคุณทุกๆท่านครับที่ ให้กำลังใจฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับฝากกดยอดซับให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ อืม
ไอ้กายเราเป็นไร
สวัสดีจ้า
ไอ้กายเรา
ต่อเด้อเด้อแม่
ตอนดาวเราไอ้ไอ้กันคอแคบแคบไอ้คอแคบไปตามเราไปดูไอ้เลยดูไอ้คือแบบเลยเรา
อืม
เราก่อนที่ไงแต่เป็นมือโคไอ้ปีวัวโค
ครับ
ก้อนไอ้จี้ดิ ก้อนไอ้จี้ตับโต้ดิ
คุณนะ
ก้อนไอ้จี้ได้ไปก้อนไหน ก้อนไหนไปจี้กันแน่โคแน่ในสัตว์ด้วย เราก่อนที่ไงที่มีโคของเบี้ยวัวโค
อืม
เออดูเบี้ยไปท้ายคุยเราเจ้าน้อยแต่ปืน
อืม
นี่ ไอ้ขวดมันเป็นขวดวางกู ไม่สัตว์ดวกอะไรเลย
ดีครับ
เดี๋ยว
ดีครับ
ไอ้กายให้จมไหมวัวไปโอ้ยกอบยิง
เออ
กอบยิงยูดวัวไป เนี่ยเยอะอาแคมไปเฮียหันจีบ่อาจริงไอ้วัวกูนะก็บิ๊กกูเนี่ยให้กับไปยา มามามาให้ไปได้อาจริงเนี่ยโลกน้อยให้กับรถเมล์ ไปเราบิ๊กปากกูงางอยู่น้อย มึงรู้ว่าไปโอ้บิ๊กทำไงก็จริงต่อสิบล้ออยู่ตั้งแต่ โอ้บิ๊กอทำไงล่ะเกียว ไปจริงไม่ได้กล้ามจริงเบียร์ปัดมุ้ย เฮ้ยน่ะเราไป โอ้ไปเลยขโมยจะเตะเล็กดูดิ เตะมือตัดสิบสามตัวกัน เดี๋ยวเตะเล็กสองตัว้เกียวไม่เตะสิบสี่ตัวเลยนี่
โอ
น้อยนี่ น้อยขันกว่าหุ้ยน้อยตะไป
ครับครับ ไปแทนไปแทนท่านยงกวนเพราะว่าครับ
ไกลไกล ไกลเลยไอ้เตะไปคันไอเดียไปเพี้ยไปเออมาดมเนี่ยไปเบื่อเลย
ครับ อืมครับ
ไอ้รวมมือซ้ายเบียซ้ายด้วยล่างปุ๊บทีนี้ก่อนไอ้เพี้ยหุ้ย
ตอนนี้ก็ มีผู้ใหญ่ใจดีมีผู้ใหญ่ใจบุญครับที่จะให้น้องช้างไปอยู่ที่
ไม่มุดที่กูไกลเลยไกล ไกล
โรงช้างนะครับ
โซโซโซนังรักไอ้ก็เกิดน้อย
นี่ครับ ท่านท่านรองครับ
โซรัก ปืนโตสามหุ่นล่ะ
ตอนนี้ครับ
มึงแอมมาสเกิลด้วยก็ ปิดเอาเวียลวกก่อนไหนไป
ตอนนี้ครับก็
จะเบียไปไส้ก็จะพูดล่ะพี่วัวขั้วล่ะเข้าใจ
ได้บอกแนะนำ ครับ
มาอยู่จอกขั้วอันนี้ล่ะเบียไปไส้รักกับขั้วไอ้ล็อกดอก นี่กูบนนี้
นี่ครับมีผู้ใหญ่ใจบุญครับ
อืม
ตอนนี้ก็มา
เดี๋ยวที่ให้
บอกแนะนำนะครับนี่ครับ ข้างๆครับบ้านข้างๆครับผู้ใหญ่ใจดี
แล้วเราไปรักยังไงฮะ
สุดยอดเลยท่านรอง <laughs>
แล้วก็ก็ไอ้สิบล้อจะเธอเออไป
นะ ท่าน ไอ เอฟ ซี นะไปสุดยอดเลยนะไปมัง สวัสดีครับผม
เขียว ไปไอ้สิบล้อเออที่เออจะลาบุญเองไอ้บุญอยู่เลยเขียวก็ไม่แล้วก็ไม่
ครับ โอ
ดึกเขียว้อ๋อดึกตีลังกา
นอน
จริงในการนอนเบียร์ไปเนี่ย
นี่ครับ อนุโมอนุโมกับท่านรองด้วยขอบคุณนะครับท่านรองครับท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีท่านเป็นผู้ใหญ่ใจบุญครับนี่ครับ
อาแจมนะไป เฮียไอ้วัวนะไปนะไปการเท่ๆอย่าแค่ไม่เพียงไม่โอ้
ก็ให้ แม่ช้างไปอยู่ชั่วคราวก่อนได้สักเดือนสองเดือนครับให้ลูกแข็งแรงก่อน
แต่มุกจะเดินเฮียไอ้วัวนะไป
นี่ครับ
ไอ้ไปกันเท่ๆเยอะหน่อยเพียงแม่ไปโอ้ยกันเนี่ยนะกูเฮียกันตายนะไป
อ๋อ สุดยอดครับ อืม
เนาะ
เป็นตัวน่ะ
ฮะ
น่ะน่ะเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเคยก็
บิดเลย
บิ๊ก โอ้ฮะจีเบตเตอร์จังรูนโจลปัว
อืม
การจีบอกบึ้งกับไปการเรื่องงานเนี่ย
ตอนนี้ครับ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านครับ
โอ้แต่รถบึ้งกับเรียกจีบอก
ก็
เงินคุยกับพ่อ
นอกกัน
เป็นท่านรองครับท่านรอง
ก็คุยให้คุยให้บอก
ท่านรอง
ในหันรถได้เพียเฝ้าน้อย
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับ
เพียงบิ๊กกู เออกูแค่แค่ไกด์ละก็รอไอ้
ก็ ให้ แม่พังซากุระหรือ
ไอ้พวกละตอนไหนไปที่ละ
น้องตัวเล็กนะครับ
บอกเขาเรียก
ได้ไปพึ่งพาอาศัยก่อนชั่วคราว
ตอนไหนล่างเบียไปใช่อ่ะตอนจะไปวกกัว
ให้ น้องแข็งแรงก่อนครับค่อยมา
เป็นเดะเดะ
ตอนนี้ครับก็ตอนนี้คือ จุดนี้ก็ต้อง
เจ้าเจ้าเจ้า
ทำ
โอ้ยดีกันเนี่ย
ที่กั้นแล้วก็ทำเป็นโรงช้างอีกครับหลายอย่างครับ
ไอ้
ก็เลยณ
จีไง
ตอนนี้ท่านก็เลยแนะนำให้ไปอยู่โรงนะครับ
ถ้ามุจี
ก็ขอบคุณมากๆท่านครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านหนึ่งครับอยู่ในพื้นที่
เอ๊ะมาไป ไอ้ตอนนี้พวกไปละ
ครับนี่ครับ เห็นพี่น้องควานช้างเห็นพี่น้องชาวช้างก็ยามตกทุกข์ได้ยากท่านก็
โอ้ โอ้บายกำลังเจ้า
มันไป
หยิบยื่น
เอ๊ะ
ท่านก็นี่ครับแนะนำ
เอ๊ะเลย
น้ำก็เป็นน้ำของท่านนะครับก็ขอท่านท่านก็เลย
รักไงเนี่ยให้บ้ายไป
นี่ครับ
เนาะ
ตีสามนี่ท่านผมจูบเออ
เราเพลงเราไปดิ้งอ่ะ
ดึงมาบานะไปนะนะนะไปฮะ
เดี๋ยวไอ้เรายุ่งเราเพลงบิ๊กยูหรอไปไปนะ
<laughs>
ฮะไม่มองไม่ออกเพลง ไอ้เราเราเพลง
เออ
เพลงฟื้นไปคือน้องเราฟื้นตีเพลงอยู่
<laughs>
วอนแคนไหม
ที่ใส่อุดึงมามือแล้วลูกมันไปแล้วแหละ
นี่ครับขอบคุณท่านรองครับผมขอบคุณนะครับ
น่าจะไหวแล้วกัน
ขอบคุณทุกๆท่านครับนี่ครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นผู้ใหญ่ใจบุญครับก็มาบอกให้ น้องเบคหรือแม่ควานครับให้
ไอ้เบี้ยแต่ก็ใจต่อใจยัง
น้ำก็มีครับก็
ไอ้ลังๆละช่วยเราเขา
ท่านก็บอกแนะนำครับตอนนี้ ท่านรอง
ไอ้พวกพวกไอ้
อืม
ลงไอ้ต่อ ลงก่อนก่อนที่ละ
บ้านอารมณ์
อืมไอ้ขับไอ้มุดอยู่แล้วไอ้มือพวก
มาเตือนเลย
ขับมาโซแม่ไอ้พวก
โอ้ทีนี้น้องน้องอารินจะมีเพื่อนแล้วครับ <laughs> เพื่อนไปอยู่ข้างๆกับน้องอารินแล้ว
อืมแต่พวกมุดจีมุดเจ้าเนี่ยก็ลอย
<laughs> เออ น้องอารินจะมีเพื่อนแล้ว น้องอารินจะมีเพื่อน เจ้าหนูน้อยไปอยู่ใกล้ๆกับแม่ป๊อปแล้วครับนี่ครับ
ครับโอ้กันเองเราไปกันกัวทำไมล่ะไปมาได้ล่ะมุดกูละลังๆก็ก่อนลังๆแห้งๆแล้วก็เออ
แนะนำว่าถ้าลูกช้างแข็งแรงก็ค่อยเอาออกมาได้ครับท่านรอง
ไปนะ
ท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นผู้ใหญ่ใจบุญครับรอทั้งหน้าตารอทั้งจิตใจครับตอนนี้
ถ้าถ้าถ้าเจ้าอยู่ด้วยค่ะแค่ไม่เตะกับมันก็มันตอนตอนสัมภา
อืม อืม
ท่านแน่ท่านเปลกที่จะ เตยตื่นได้
ฮะ
ท่านเปลกบนนะก็เตยตื่นได้เนี่ย
ว่าง
แม่บอก
ไปว่าง
เจ๊ก็มุดจีรู้ละฮะเนาะ
สัตว์ เออกับหมูสัตว์
เออมึงไอ้จีรู้ละฮะเนาะยายจีจงไงฮะเนาะยายจีกระบือ
อืม นี่ครับก็ท่านมาได้แนะนำบอกแล้วนะครับขอบคุณมากๆครับ อ๋อ
อืม
อืม โอ้ ตัวเล็กๆร้องเสียงดังนะครับ
ไอ้มุดจีรู้ละน้อยเลยน้อย
อ่า
จีรู้แว่นน่ะร้อยบน
ครับผมไป
อืม
แม่แว่นรับเพิ่นน่ะ
อืม
จ้าขอบคุณมากเลย
เดินมาคุยกันเอง
ครับขอบคุณครับท่านครับขอบคุณครับ
ครับเกียวครับ
ครับขอบคุณครับ เป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นผู้ใหญ่ใจบุญครับ ตอนนี้ ดีใจสุดๆเลยมีท่านนะครับ ใช่ครับน้องดีใจสุดๆเลยครับ ท่านรองได้มาแนะนำชี้ ไป ให้ไปอยู่ชั่วคราวครับพักชั่วคราวก่อนครับ
Dia di mana ya?
อืม
วันวันติงโก
เป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นผู้ใหญ่ใจบุญครับขอบคุณท่านมากๆนะครับขอบคุณนะครับ นาย นะ
Ding nuhun kuno.
คำคุณ
มันเรียก คุยนะพี่
ขอบคุณนะครับ ในผลไม้หมดหรือยัง กินหมดหรือยัง กินหมดครับ อืม
แล้วบ่ตัวเนี้ยเออมักเสีย
อืม กินให้หมดครับโซกลากกินให้หมดเลยครับ อืม
นี่นะประจาแปลลงประจา
ไอ้น่ะคืออิงเวลาเนี่ยประกัน
ลงพัก
จะจะมาเอ็มเออ
นู่นครับข้างบนนู่นครับ เอฟ ซี ครับนู่นครับลงพักอยู่ฝั่งนู้นครับเป็นของท่านเองครับเป็นของท่านนะครับ ก็ท่านแนะนำให้ไปอยู่ชั่วคราวก่อนให้ลูกช้างได้แข็งแรงก่อนนะครับ อืมทีนี้จะมีสองเชือกแล้วครับไปอยู่สี่เชือกครับมีน้องอลิน แม่ป๊อป แม่พังซากุระ แล้วก็เจ้าทุนหัวนี่นะครับ
เยอะกินเหรอ
โอ้มีบุญนะครับนี่เจ้าทุนหัวนี่ครับ <laughs> เกิดมาก็
ตัดก็เยอะเดือน
นี่ครับมีคนเอ็นดูครับ มีผู้ใหญ่เอ็นดูมีผู้ใหญ่เมตตาครับ
เนี่ยไป
ขอบคุณมากๆนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ครับ
อืม อืม เอ๊ะ
โคนะ
จิโดนว่าอันตรายวะ ตะเวะ ถ้าจิโดสบายอ่อได้
ออกไปหน่อยเลย
<laughs> รอดูพรุ่งนี้เช้าเรารอเรารอย้ายพรุ่งนี้
บัวเรื่องละ
อืม
บัวเราก็เรื่องครั้งหนึ่ง
ที่ไปกินตีเขาเดือน
ไอจีนออังหุดจีแบบหน้าทึ่นนี่ จีนอบ่
ฟังดู
ตะกี้จอบได้ถ้าจีนอ
ที่โกเม
ฮะ
โกเมอาคีเลยเนาะ
จีเต จีก็ว่า
เหรอในหุจี
ก็รอรอจีวะ
กันสปอตไลท์หุจีตัวไหน
อืม
รู้
แต่ปัญหาตัวมันตัวว่างมาไปเด้อต้องเอากล้วยซอกคูปองไหมนะ
รอเออผมวังไอ้กันอู้เหรอคำว่าหุตะเวตะเวเออให้ จีพวก
แต่โทรแต่บอยยิ่งโทรแต่
เออจีนหุจีเนี่ยบอกรอ
เออ
อันนี้นะ
นี่จะเราตั้งแล้วไม่ใครได้ในสถานการณ์นี้ มันก็โกะหนึ่ง
ของ
ตอนนี้กำลังตัด
ในโบเนาะ
ตอนนี้กำลังตัดสินใจเพราะว่าถ้าเอาเป็นถ้าเป็นไปได้เอาน้องย้ายไปนู้นเลยก็จะดีนะครับตอนนี้คือ
ต้องกันอันนี้
การเฝ้าการนอนเฝ้าอะไรก็จะดีขึ้นนะครับจะ ต่างคนต่างอ่อนเพลียแล้วครับการนอนเฝ้ามันก็จะ
ของแม่ไอ้ก็คุยกันแล้วโบเนาะ
นี่ครับ
ที่แม่โกะยุ่งไหม
อืม
เพื่อความพร้อมพี่
นี่จะย้ายน้อง ตอนนี้กำลังวางแผนจะย้ายน้องไปเข้าอยู่ตรงนู้นนะครับ
เดือนเราหนึ่งกับบื้อ
เดินมาก็จะนอนที่สัตว์
ไปเออให้ เฮ้ยเตนเอาไปให้ตัดเหลือเลย
เออมัน
จิเมพื้นที่น้องไปดูก่อนแล้วก็พอดูปุ๊บก็บอกท่านเลยท่านก็ยังอยู่ในบ้านแหละ
ไปจีนเนี่ยจีน
เออว่าไปวันนี้ได้ บอกท่านท่านก็รับรู้รับทราบไปดูก่อน
เดี๋ยวไปให้คนนะ
แม่โกะยุ่ง
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับตอนนี้
โกะมาเสนอไปวัน
อืม เดี๋ยวจะย้ายน้องไปอยู่กับใกล้น้องอารินนะครับ วันนี้ เพราะว่าจะ ปลอดภัยด้วยครับจะปลอดภัย เพราะว่าต้องเฝ้าน้องแบบทั้งคืนนี้ไม่มีคอกด้วยครับโอ้โห
เอาไปกูนะ
ขอบคุณนะครับ
ยาพุทธเออนะ
ช้างพลาย
เนื้อมาแบบมาแบบนับ
ชื่อน่ารักแบบเบาๆก็ดี ครับผม <laughs> ย้ายไปลงของท่านที่อยู่ข้างๆนี่เองค่ะ นี่ครับอยู่ข้างๆนี่ครับ นู่นครับ
แล้วก็เยัน
เออ แม่ไหมไอ้ซูอีเป็นหน้า
เรียกมาบ่
เยอะ ไอ้มาม่าเฮ้ยเพื่อตาโนตาจันใจนะ วันช่วย
เยันเงียบเงียบ
ดูลมเย็นๆถ้าฝนตกมาก็จะดี ถ้าย้ายไปนะครับสถานการณ์แบบนี้ ขอบคุณนะครับทุกๆท่านครับที่กดไลค์ให้นะครับขอบคุณมากๆครับที่กดซับ Subscribe ยอดซับให้นะครับ คือที่บิ๊ก โอ้โหเป็นความคิดเตี้ยแล้วนะมาในควานเขียวอุ้มน้องไป <laughs> น้องไม่ใช่ ลูกวัวลูกควายนะครับ เอฟ ซี ลูกช้างดูตัวเล็กๆอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเป็นร้อยโลขึ้นนะครับเนี่ย หนักนะครับ อุ้มคนเดียวไม่ไหวนะครับบอกให้เลยนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ <laughs> ดูเหมือน
แค่นี้คือ
ไม่ใช่ลูกไก่นะครับ <laughs> ไม่ใช่ลูกแมวนะครับ ลูกช้างนะครับ เอฟ ซี ดีใจนะ
วัดไหน
เป็นห่วงหยอกหยอกครับขอบคุณครับควายเขียวก็เศร้าอยู่ครับหยอกหยอก <laughs> ไม่ถ้าบางท่านอาจจะดูว่าน้องตัวเล็กนี้ดูว่าไม่หนักนะไม่ใช่นะครับเป็นร้อยโลขึ้นนะครับ <laughs> ดีใจเลยนะสาวเราจะได้ ครับผมขอบคุณครับพี่นี้ เท่านึง สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับคุณ ครับ ได้ครับคุณยายได้ได้ครับเดี๋ยวควานเขียวจะส่งไปทางไลน์ทางคุณยายพลอยแก้วนะครับ โอ้โหจำได้คุณยายทำไมจำไม่ได้ครับ ตอนนี้ควานเขียวก็กำลังไลฟ์อยู่ครับนี่อยู่กับลูกช้างครับแม่สาวกุหลาบครับตอนนี้
วัดเวัดตื้น
ได้ครับคุณยายครับขอบคุณมากๆครับนี่ครับ
เดี๋ยวแน่ว่านึกไอ้
ยังไม่มีชื่อครับคุณยายตอนนี้ควานเขียวก็ตั้งชื่อน้องทุนหัวไว้ก่อนครับไว้เรียกก่อนครับยังไม่เป็นทางการครับ ครับผม เข้าใจอยู่ครับแต่อันนี้คือเป็นชื่อเล่นเรียกเรียกก่อนครับเพราะว่าแต่ยังไม่เป็นทางการครับ
เนาะ
ซากุระ
ข้ออันไหนไว้
ตีสามครับคุณยายครับ ครับผม ครับยังยังครับ ครับ ครับขอบคุณครับคุณยายครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับก็คุณยายพลอยแก้วก็ติดตาติดตามด้วยครับเป็นกำลังใจให้กับแม่พังซากุระครับนี่ครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านหนึ่งครับคุณยายพลอยแก้วครับ ขอบคุณมากๆนะครับคุณยายพลอยแก้วนะครับน่ารักมากๆครับขอบคุณนะครับเป็นห่วงเอ็นดูเมตตาตัวเล็กเหมือนกันครับ ขอบคุณนะครับ นั่นไปนะ
นั่นไปน่าไอ้ที่ดู
ฮะ
ไอ้ที่ดู
เราด้วยบ่
เพื่อตัวแซกแล้ว
แต่ว่างเลยนี่ ต้องอะ
อ๋อ เปิดเลย
Semua lah, itu saya semua lah ini
ไอ้ว่างไอ้
ไอ้กระสะดาวนั่นเอง
ไม่รู้
เราต้อง เสียงจอโล
Kecil semua.
พวกเคยกระสะดาวไอ้คือก็ดี
Dekat ke dau.
แล้วมาให้งานแย่ก่อนที
โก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 ตัวไอ้
Tengah.
เกียร์มาให้งานแย่ก่อน
ก็รอก็รอเออ
สอบจีนทำไมนั่งกี่
ไอ้ใหญ่ก็รอไอ้ ไอ้นั่นเนี่ยบางไอ้กัดบนเรียนอะไรเราดิ
ไป
ว่าไอ้ไอ้ไอ้ยิง ควัน
นาตัวบอยจวนช่วยเนื้อตัวเกินเหตุการณ์มาจูเหรอ เพื่อความปลอดภัย รอช่วยโบโนกลาได้ เดี๋ยวให้กันอูเอง
เออ พี่บอก
อืม
เอามาอู้เอามาแปลงเสีย
จนยกไหม เดี๋ยวควานเขียวขออนุญาตปิดคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวควานเขียวจะเข้าคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขวัญ จะเป็นกำลังใจให้น้องย้ายไปนู่นต่อนะครับเดี๋ยวควานเขียวจะเข้าใหม่นะครับ
Mana ini
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับ
ya
สวัสดีครับเดี๋ยวติดตามใหม่นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
Yuk ke sana.